สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลเมย์จากเพจมิตซูโปรปังทอฟฟี่เมย์นะคะ แล้ววันนี้นะคะเมย์จะพาลูกค้ามาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่ง Xpander Cross HEV คันนี้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ 956,000 บาท ราคานี้รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ และเป็นราคาพิเศษช่วงแนะนำถึงวันที่ 7 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรีบจองเข้ามาเลยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และราคาพิเศษแบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นของลูกค้าแฟนเพจจากจังหวัดชลบุรีนั่นก็คือพี่อีฟและพี่มอนของเรานั่นเองแล้วมาดูกันว่ารถคันนี้นะคะพี่อีฟพี่มอนตกแต่งดีไซน์รถยังไงบ้างและคันนี้นะคะเมย์แจ้งเลยว่าเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนพร้อมชุดแต่งจัดเต็มแบบทั้งคันนะคะมาดูดีไซน์การตกแต่งรถคันนี้ของพี่อีฟพี่มอนกันเลยนะคะจุดแรกเลยนะคะที่พี่อีฟพี่มอนเลือกนั่นก็คือตัวอักษรโลโก้ Xpander Cross นั่นเองนะคะซึ่งตัวอักษรตัวนี้นะคะพี่อีฟเลือกเป็นตัวสีดำเงาแบบนี้นะคะเพื่อมันตัดกับตัวสีรถนะคะทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นมาและให้มันรับกันกับตัวกระจังหน้า Xpander ของเรานั่นเองนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะรถคันนี้นะคะเรายังเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยการติดตั้งกล้อง 360 องศาให้กับลูกค้าด้วยนะคะซึ่งกล้อง 360 องศาตรงนี้นะคะเมย์จะติดให้ลูกค้าด้านหน้ากระจังหน้านะคะและก็หูกระจกซ้ายขวาและมีกล้องมองหลังให้กับลูกค้าด้วยนะคะซึ่งกล้องตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาถอยจอดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากกล้อง 360 องศาที่เมย์ได้ทำการติดตั้งให้กับพี่อีฟพี่มอนแล้วนะคะในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะเมย์ก็ทำการติดตั้งให้กับพี่อีฟพี่มอนด้วยนะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้นะคะพี่มอนเลือกชุดแต่งเป็นของ VICTOR นั่นเองค่ะบอกเลยว่าชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่งแปลกใหม่มากเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้ความพรีเมียมของตัวรถเลือกเป็นชุดแต่งนี้ได้เลยบอกเลยนะคะว่าเท่มากๆเลยนะคะจุดเด่นของชุดแต่ง VICTOR นี้นะคะด้านหน้าของเขานะคะเขาจะมีตัว C ที่เป็นเส้นตัดสีฟ้าแบบนี้มาให้กับลูกค้านะคะมาพร้อมไฟ daylight ด้านล่างตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยซึ่งไฟ daylight ตรงนี้นะคะเขาจะติดเมื่อลูกค้าสตาร์ทรถนั่นเองและด้านหน้าของเขานะคะเขายังมีในส่วนของ diffuser ด้านหน้าเป็นสีเทาควันบุหรี่แบบนี้ตัดกับตัวสีสเกิร์ตสีขาวมาให้กับลูกค้าด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความโดดเด่นและทำให้รถของเรานะคะขับขี่ลู่ลมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมาดูดีไซน์ด้านข้างกันบ้างนะคะในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตรงหูกระจกตรงนี้นะคะเมย์ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของกล้อง 360 องศาให้กับพี่อีพี่มอนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะได้มุมมองด้านข้างเวลาถอยจอดได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและคิ้วกันศาสตร์ของเรานะคะเราใช้เป็นคิ้วกันศาสตร์เกรดพรีเมียมให้กับลูกค้าทุกคันอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะจุดเด่นของรถคันนี้อีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือฟิล์มเซรามิก Ultimate นั่นเองนะคะซึ่งฟิล์มเซรามิก Ultimate ตัวนี้นะคะพี่มอนเลือกเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate Super UV 400 นั่นเองนะคะซึ่งฟิล์มตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเติมซึ่งเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมสุดๆเลยนะคะลูกค้ายังสามารถเลือกความเข้มได้ด้วยนะคะว่าอยากได้ความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่ 40 60 80 เลือกได้หมดเลยและคุณสมบัติของเขานะคะด้านนอกให้ความ p r i v a t แบบนี้เลยนะคะส่วนด้านในก็ให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของเบ้ามือนะคะ เบ้ามือที่เราทำการติดตั้งให้กับลูกค้าจะเป็นเบ้ามือเทพนั่นเอง ซึ่งพี่อีฟกับพี่มอนนะคะ เลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันตัดกับตัวสีรถนั่นเองนะคะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราได้ทำการติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างให้กับพี่อีฟพี่มอนด้วยนะคะ ซึ่งสเกิร์ตด้านข้างของ VICTOR ตัวนี้นะคะเขาจะมี detail ด้านหลังตรงนี้คล้ายๆตารางรังผึ้งมาให้นะคะ และมีคำว่าโลโก้ VICTOR ตรงนี้มาให้กับลูกค้าพร้อมการตัดเส้นสายสีฟ้าแบบนี้มาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถัดมาที่ดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ ก็เป็นของ VICTOR นั่นเองนะคะ ซึ่งดีไซน์ของ VICTOR นะคะเขาจะแปลกแหวกแนวกว่าชุดแต่งอื่นๆเลยนะคะ และให้ความเท่แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้ชุดแต่งแปลกใหม่นะคะ ดูคันนี้ได้เลยนะคะ ชุดแต่งด้านหลังของเขานะคะ ในส่วนของปลายท่อของเขานะคะ จะเป็นทรงสปอร์ตสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ diffuser ด้านหลังสีเทาควันบุหรี่แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้การขับขี่ของลูกค้านะคะลู่ลมได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยในส่วนของสเกิร์ตตัวนี้นะคะ และในส่วนของสเกิร์ตของเขานะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลังนะคะ จะเป็นสเกิร์ตที่แนบกับตัวรถจะไม่ได้ทำให้รถดูเตี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นของชุดแต่งนี้เลยนะคะ ภายนอกว่าจัดเต็มแล้วนะคะ ภายในเมย์ก็จัดเต็มให้กับลูกค้าไม่แพ้กันนะคะ ในส่วนของภายในที่เมย์ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มนั่นก็คือหน้าจอ Android ขนาด 13 นิ้วจอใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ และพี่มอนนะคะได้อัปเกรดในส่วนของแรมเพิ่มด้วยนะคะ เป็นแรม8 ROM 128 นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะเขาจะทำงานร่วมกับกล้อง 360 องศาให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เวลาที่ลูกค้าถอยจอดนะคะ ก็สามารถมาดูมุมมองการจอดรถได้เลย หรือสามารถดูบันทึกคลิปการเดินทางย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ และเวลาที่ลูกค้าขับรถอยู่นะคะ ลูกค้าก็สามารถดูหนังได้โดยที่ภาพไม่ตัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอที่เราทำการติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าค่ะ ถัดลงมานะคะ ในส่วนของ Quick Charge นะคะ Quick Charge ตัวนี้เมย์ก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าด้วย มาพร้อมพรม VIP แบบ 6D นะคะ ปูให้ตั้งแต่ด้านหน้ายาวถึงด้านหลังเลย และมีสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเมย์ก็ได้เพิ่มเติมในส่วนของไฟสองเท้าให้กับพี่มอนพี่อีฟด้วยนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ก็เลือกเป็นสีขาว warm light แบบนี้ทำให้รถดูโดดเด่นดูหรูหราเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนพร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มทั้งคันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะเม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และการติดตั้งอุปกรณ์ของเรานะคะ เรามีช่างผู้ชำนาญการติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้ และโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ